ในข้อที่2นะครับเขาให้เราทำการหาคำตอบเหมือนเดิมแต่คราวนี้เป็นเรื่องของการหาคำตอบเกี่ยวกับการหารความยาวนะครับ ฉะนั้นในโจทย์แต่ละข้อจะมีความยาวมีหน่วยให้2หน่วยนะครับแล้วก็มีตัวหารใช้วิธีการหารสั้นนะอยู่ในรูปของการหารสั้นเพราะว่าจะได้ทำหลายๆข้อหน่อย เราจะทำการหาร นะครับเวลาหารเราหารในส่วนของตัวหลักก่อนนะครับ เมื่อมันมีเศษเราถึงจะเอาเศษนั้นไปปัดรวมให้กับ หน่วยย่อยนะครับแต่ในโจทย์ของหน้านี้จะเป็นการหารลงตัวทั้งหมดเลยนะครับเป็นการฝึกซ้อมกันก่อนนะครับเดี๋ยวหน้าถัดไปจะ มีลักษณะของการ เหลือเศษแล้วก็เป็นการปัดทบไปในหน่วยย่อยต่อไปนะครับ เราหารจากทางด้านฝั่งซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นจากข้อที่1 60 เซนติเมตร8มิลลิเมตรหารด้วย4นะครับเราก็เริ่มต้นจากการหารด้วย60ก่อน ก็คือ4อะไรครับ4 1ได้4นะครับ ฉะนั้นเศษอีกเท่าไหร่ครับเศษอีก2 4 5 20ครับ เห็นไหมอย่างนี้เองครับหารเหมือนเดิมครับแต่มันมีมิลลิเมตรก็คือ8มิลลิเมตรอีกตัวหนึ่งก็คือ428คำตอบมันได้เลยครับ15เซนติเมตรกับ2มิลลิเมตรนะครับตามข้างบนเลยครับ15อยู่ตรงเซนนะ2อยู่ตรงมิลนะครับก็เลยได้15เซนติเมตร2มิลลิเมตรครับ ทำอย่างนี้ครับทุกข้อนะครับ หน้านี้หารลงตัวหมดเลยครับฝึกกันง่ายๆ7 4นะครับข้อที่2แล้วนะ7หาร315ก่อนครับ7 4 28ครับ7 4นะได้28 29 30 31นะครับเศษ3ตรงนี้ครับ7 5 35นะครับแล้วเซนติเมตรเป็น49 7 7ได้49ครับฉะนั้นได้45เมตรกับอีก7เซนติเมตรนะครับ มาดูข้อที่3กันเลยครับ ข้อที่3เป็น กิโลกับเมตรนะครับถูกหารนะครับ424กิโลเมตร816เมตรนะครับหารด้วย8เราหารกันที่กิโลเมตรก่อนครับ85นะครับ85ได้เท่าไหร่85ได้40ฉะนั้นเศษ2ครับ เหลือ 24 ครับ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 บอกแล้วว่าลงตัวนะ ฉะนั้นถัดมาครับ 8 1 8 ครับ 8 หาร 1 ได้ไหมไม่ได้เป็น 0 นะครับ 8 คูณ 0 ได้ 0 นั่นเองครับ ก็จะกลายเป็น 16 ใช่ไหมครับ 8 2 16 ฉะนั้นคำตอบได้เท่าไหร่ครับ ได้ 53 กิโลเมตร 102 เมตร ข้อที่ 4 ครับ 108 เซนติเมตร 6 มิลลิเมตร หารด้วย 6 ครับ ได้เท่าไหร่ครับ 616 ครับ เศษอีกเท่าไหร่ เศษ 4 เนาะ 616 ต้องหาร 10 มันเศษ 4 ครับ 6 8 48 พอดีเป๊ะ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ 6 หารมิลลิเมตร 616 ครับ ฉะนั้นได้ 18 เซนติเมตร 1 มิลลิเมตร มาที่ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ครับ 5 หารเมตรก่อนครับ 5 หาร 830 515 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 3 นะ 5 6 30 ครับ เหลือ 3 ครับ 5 6 30 ได้ 166 ครับ 75 แล้วครับ 5 1 5 เศษ 2 นะครับ 5 5 25 ครับ ได้ 166 เมตรกับอีก 15 เซนติเมตรครับ ข้อที่ 6 ครับ เอา 9 ไปหาร 1,989 กับ 720 นะครับ เป็นกิโลและเป็นเมตรครับ 92 ครับ ได้ 18 ก็เลยเหลือ 1 นะครับ ทดไปที่ 1 ครับ เป็น 18 92 อีกแล้วครับ เป็น 18 ต่อไปเป็นเลข 9 ก็คือ 919 ครับ 221 ครับ ทีนี้หารเมตรบ้างครับ 9 7 ไม่ได้นะ ต้องเป็น 9 72 เลย 9 8 72 ครับ เหลือ 0 ครับ 9 อะไรได้ 0 9 คูณ 0 นั่นเองได้ 0 ครับ ก็เลยได้ 80 ครับ ได้ 221 กับ 80 ครับ นะครับ 221 กิโลเมตรกับ 80 เมตรครับ เป็นอันว่าหน้าที่ 64 ของเรานะครับ การหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการหารแบบพอดีเป๊ะนะครับ ลงตัวครับ